ใช่ใช่ใช่
ไอ้สัตว์แดกฟอร์ดเซียร่ากระเด็นเลยจากเมื่อก่อนนี่ซูซีซูซีกัน
จาก จริงเหรอ
ฟอร์ดฟอร์ดกับฟอร์ด
อ่า
ฟอร์ดกับฟอร์ดวิ่งตีคู่กันไป
อ่า
พอไอ้นี่กิฟสันเอามาแม่งแดกเซียร่าอย่างนี้เลย รถยูรถอะไร
รถอะไร
ทำไมมันแรงขนาดนั้น
เออ
แข่งได้อยู่ปีเดียวครับ
ฮะ
กติกา เอ ที ซี ซี
โผล่เลย
ห้ามครับให้เฮียนี่แข่งครับ
จริงเหรอ
เปลี่ยนเครื่องยนต์เลยเป็น
เออ
แปดเมตรแทนเลยอย่างนี้เลย
โอ้โห
เฮียไปละ
เออ
บังคับเลิกเลยอ่ะ
ก็เลยเป็นตำนานไอ้คันกิฟสันก็คือคันสีขาว น้ำเงินแดง
ใช่
แล้วก็จะเป็นสีเลือดหมูขาวอะไรเงี้ยน่าจะมีของกิฟสันเขานะครับแรงมากแล้วก็ญี่ปุ่นเขาเรียกชื่ออะไรไม่รู้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขาส่วนกิฟสันบอกภาษาญี่ปุ่นไอไม่เข้าใจเขาเรียกแม่งไปเลยก็อดซิลล่า
อืม อืม เออ
อ่าใช่เป็นชื่อเลย
เออ
ก็
first time ที่เขาเรียกกัน เลย
first time ที่ก็เลยเป็นก็อดซิลล่าคือสัตว์ประหลาดที่ทำลายล้างความชิบหายทุกอย่างแม้กระทั่งในหนัง
ก็เป็นก็อดซิลล่าอ๋อ
ออกมาจากทะเล
ใช่ใช่
ไม่พูดเฮียอะไรเลยอาปากพ่นไฟเมืองพังอีกแล้ว ไอ้สัตว์หนังมึงสร้างมาสี่ปีตอนหนึ่งเมืองพังทั้งเมืองสี่ปีมึงสร้างเมืองเสร็จได้ง่าย
พ่นอย่างเดียวเลยใช่ใช่
ก็ก็ติดปากมาถึงปัจจุบัน
ใช่ใช่
เออ
อาร์มสองก็มีหลาย generation มากนะครับแต่ผมก็เพิ่งรู้เพราะผมไม่เคยมีสกายไลน์เคยแต่ยืมเขาขี่หนึ่งก็คือมันเป็น
อืม
อาร์ สามสอง ปกติ
อืม
แล้วก็มีคำว่า V-Spec
อืมใช่
V-Spec คืออะไรอ่ะอธิบายหน่อยคือตัวแรกใช่ไหม
โอ้โห อะไร
รหัสแรก
ใช่มันจำชื่อไม่ได้อะมัน
อ่า อ่า
ยาวๆอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
แล้วพอรถที่เป็นซีรีส์สอง
อืม
มันก็จะมีขายปกติแล้วก็จะมีตัวพิเศษออกมาเป็น V-Spec แล้วก็ ทู ไง
อ่าอ่าใช่เป็นตัวซีรีส์ของเขา
อ๋อ V-Spec ธรรมดาแล้วก็
อ่าเป็นซีรีส์ไง
V-Spec ทู
ทู ในทุก gen ก็จะมีตัวธรรมดาแล้ว
อ่า
ใช่
ก็ V-Spec ทู
อ่าฮะ
ใช่
ซึ่งสามสองแยกง่าย
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเยอะ
แต่เครื่องตัวเดียวกันไหมเฮีย
ตัวเดียวกัน
เดียวกันเลย
อ๋อ
ตัวเดียวกัน อาจจะเปลี่ยนผมไม่แน่ใจนะเรื่องเสื้อสูบรหัส
อ่า อะไรมันจะมี
เออเออ
ยก
ทั้งสูตร ห้า ยู ยี่สิบสี่ ยู อะไรพวกเนี้ย
อ่าแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่พิเศษที่อาจจะจำยากหน่อยคือ
อืม
V-Spec เอ็น วัน
อ่าใช่ใช่เป็นตัวแข่ง
ของสามสองเป็นตัวแข่งไม่มีระบบอำนวยความสะดวกส้นตีนอะไรมา
lightweight
อืมใช่
เลย
ลดน้ำหนัก
ทำเป็นตัว lightweight หมดเลย
จริงๆแล้วแอร์ไม่ให้
อืม
วิทยุไม่มี
อืม
ลำโพงไม่ให้
กระจกมือหมุนป่ะ
สีแดงแล้ว